ค่ะขอบคุณนะคะ เลยจ้าก็นี่
รับข้าวค่ะกะเพราหมูสับค่ะ
หมูสับนะคะ
เชิญค่ะ เชิญค่ะ ค่ะขอจานหนึ่งโอเคค่ะ
เมื่อเช้าหมูแดงหมูกรอบ
ไหม
น้องเห็นแล้วอยากกินเลย
เอาไหม
เข้ามาได้เลยนะคะรับเข้าได้เลยนะคะ เข้าได้เลยนะคะ มาได้เลยนะคะ มาได้เลยค่ะมีน้ำหรือยังคะ
มี รับข้าวด้วยนะคะ
รับข้าวได้เลยนะคะทางนี้ได้เลยนะคะ
รับหน่อยค่ะ
เข้ามาได้เลยนะคะเข้ามาได้เลยนะคะ
ข้างสามกล่อง
ได้ครับ เลยมาทุกวันเลยนะฮะ
ข้างสามกล่องค่ะ
ทุกวันเลยปะเนี่ย
ขึ้นมา
เมื่อวานซื้อมา
สองวัน
ถ่ายทุกที
อ้าวเหรอ
ถ่าย เพื่อน
พี่เนยค่ะ
ส่วนลูกๆไม่ต้องกลัว
มาได้เลยนะคะ
น้องส่ง
อะไรคะ
เดี๋ยวมีต้มข่าไก่
เอาด้วยโฟมค่ะ โอ้ยน่ากิน ต้มข่าไก่ อะไรไม่เป็นไรให้เขาเข้าแถว ได้ยังคะ
ยังครับ
กี่กล่องนะคะ
สามถ้วย
ถ้วย
สามถ้วยอ่ะ
จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เห็นว่ามีไก่ทอดด้วย
เดี๋ยวมา
รอบๆนะครับ
อยู่แบบนี้แล้วกันนะคะ
ครับ นี่อยู่ฝั่งนู้นนะรับบริจาคเสื้ออยู่ฝั่งไหน
อ๋อเหรอเสื้ออะไรอ่ะ
เสื้ออะไรก็ได้ครับเอาไปย้อม
อ๋อแล้วเราย้อม
ใช่ครับ
ไหนอ่ะฝั่งนู้นไหนอ่ะ ของอะไรนะ
ตึงนะครับ
อ๋อหมายถึงใครเอาเสื้อมาก็ได้
ใช่ครับ
รับเลยค่ะ
ครับ
ไปแล้วสี่ถ้วยแล้ว เดี๋ยวมาใหม่
หนูกินได้ไหมลูก
ทำได้ไหมลูก
ออกมาอย่ายับตายออกมานะครับออกขวาทานได้ไหมกะเพราเผ็ดไหมลูก
น้ำแจกได้ไหมมันไม่ร้อน ต้มข่าไหม ช้อนค่ะคุณป้าคะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
น้ำไหมคะ
จะกินได้เหรอ
แป๊บนึงลูกแป๊บนึงมีปลามีปลา นี่น้ำไหมปลาเลยมาทันมือลูก ข้าว
รับน้ำไหมคะ เค็มได้ค่ะ เชิญค่ะ ตัวเล็ก
ค่ะเอาช้อนไปด้วยนะคะ
ตัวทางนี้นะคะ ลุงไม่ได้ช้อน
รับน้ำได้ไหมคะ ค่ะ รับน้ำเดี๋ยว
ทางนี้ได้เลยค่ะ เปิดแล้วเหรอคะ
พี่ดามาพี่ดามา
อ๋อ พี่เนยน้องจะอยากถ่ายรูปค่ะได้เลย
ต้องค่ะไก่ปลาทอดค่ะ
ฮะ
ไม่เราส่งตรงนี้ ค่ะ ไป ป้ายปลาคุณต้องเดินไปตรงนู้นเรียนนะเรียนไปเลย ถ้าสาวปลาไปเลยนะคะ ถ้าสาวปลาไปเลยค่ะ
รวมอะไร แล้วอันนี้จะแจกป่ะ เหรอถ้างั้นเราก็ไม่ต้องทำ นะ เดี๋ยวอะไรนะ
โต๊ะใหญ่
โต๊ะไม่ใหญ่ แล้วเนี่ยนะแล้วจะเอาไอ้นี่ออกไปใส่
อันนี้แจกเลยแล้วแจกให้หมดไปเลยไม่ได้ขยับไปใส่ด้วย ไม่เอา
รับน้ำได้ไหมคะ
ระวังนะครับระวังตรงซ้าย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 นะครับ รับน้ำรับน้ำเสร็จแล้วออกเลยนะครับ
เสร็จแล้ววนออกเลยนะครับ คล้ายๆน้ำแอปเปิ้ล
ที่รับน้ำ
แอปเปิ้ลเลยแบบนี้ แอปเปิ้ล น้ำอะไร ลงรู้เลยดิโอ้ยไม่หลบเสื้ออะไรครับ ให้เย็นสุดนะครับ
รับน้ำได้ไหมคะ รับน้ำไหมคะ เอาเลยจ้า น้ำไหมคะ
ครับเสร็จรีบออกเลยนะครับ
น้ำไหมเอ่ย น้ำไหมคะ น้ำไหมคะ
เดี๋ยวย้ำซ้ายครับเดี๋ยวย้ำซ้ายครับเดี๋ยวย้ำซ้ายครับเดินออกขวามือผมเลย เดินผ่านหน้าผมไปเลยครับ ผ่านหน้าผมไปเลยครับ
ค่ะรับนี่เลยนะคะ
นะครับ เข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับใครไม่ทานข้าวเดินเข้าไปเลยครับ
นี่ครับนี่ครับ ครับเอาครับตักเข้ามาได้เลยครับ รับข้าวต่อแถวเลยนะครับ